สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้ยายแมวทำน้ำบูดูนะคะ ผักนอกมีแตงมีลูกเกลือนะคะแล้วก็มีหน่อไม้ต้ม มีลูกนาวนะคะลูกนาว ขิงอ่อนซอยยายแมวซอยเองนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวซอยหัวหอม เกลือ ปริก ผักนอกก็มีเนี่ยแตงลูกเกลือแล้วก็ หน่อไม้ต้ม นี่ปลานะคะยายแมวโตด เดี๋ยวยายแมวจะจ่ายทักส่งตัว ประตู แกกลาง น้ำบูดู นี่น้ำบูดูยายแมวจ่ายห้าจอนนะคะน้ำห้าจอน หอม หอมหรอยนะคะ ยายแมวจัดส่วนผสมใส่นี่เลยนะคะ กิ่งซอย หัวหอมซอย ใบกรูดนะคะ หอมน้ำลายเลย เกลือ พริก แต่แมวใส่น้ำตาลไปช้อนแล้วนะคะต้มปลอมกับน้ำบูดู น้ำบูดูยายแมวต้มเรียบร้อย ถ้าไม่ต้มมันไม่นิด ยายแมวต้มเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวใส่ปลา บีบส้มใส่ก่อนนะคะ โอ้ยเลยน้ำไป จี๊ดจัด ปลาเหลือกกลางเลยนะคะติดกลางแล้วกินไม่ได้ อืม ต้มตามสีแกแมวใส่ปอ ใส่ของร้อยสักนิดนะคะไม่ใส่ไม่ร้อย รอปลารอปลา ชูรส น้ำตาลยายแมวใส่ไปแล้วนะคะตอน ต้มน้ำนี่ยายแมวต้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอปลาแป๊บนะคะหอมน้ำลายเลย ปลาเสร็จแล้วนะคะสองตัวยายแมวจ่ายปลาตู้สองตัวนะคะ ยายแมวกลัวกลาง ถ้าตากลางแล้วมันกินไม่ร้อย มันไม่ป้าน ส่วนหมากยายแมวจะจบจบใจกุ้งนะคะ อืม เอินไม่รู้หอม หอมข้าวโมกอืม ยำน้ำบูดู ของหรอยปักใต้ มาตะเกยกินข้าวเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวใส่ถ้วยแป๊บ อ๋อเสร็จแล้วนะคะ ยำน้ำบูดู ปักก็มีแตงมีลูกเกลือนะคะแล้วก็มีหน่อไม้ต้ม หรอยมากค่ะ ใครจะกินข้าวมาเลยมาเลย เสร็จแล้ว หน่อไม้ก็หน่อไม้ต้มนี่เยอะ หรอยหอมหรอย เนี่ยกับข้าวมันปักใต้ ยำน้ำบูดู แต่ผีเศร้าก็ไปแต้วยาลาก็ซื้อมากวากอย่างตีกับน้องบ่าวซื้อมากวากนิ่งกวดนี่น้องบ่าวซื้อมากวาก พอเขารู้ยายแมวชอบน้ำบูดู ยำน้ำบูดูใส่ปลายางนะคะวันนี้เสร็จแล้ว
โอ้อันนี้อันนี้แน่